อีกหนึ่งบริการของทาง King Service นะคะก็คือ King Foam Sleeve สำหรับ King Foam Sleeve นะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าตามปกติค่ะเมื่อบ้านไหนที่มีท่อสลีฟอยู่แล้วเมื่อเรียกใช้บริการจัดการปัญหาปลวกจะมีการอัดเคมีในรูปแบบน้ำผ่านท่อสลีฟค่ะผลที่ได้ก็คือเมื่อเจอพื้นที่ใต้บ้านที่เป็นหลุมเป็นดอนหรือพื้นที่ที่ไม่เสมอนะคะเคมีจะไหลรวมไปอยู่ณจุดใดจุดหนึ่งของพื้นที่ใต้บ้านทำให้ไม่ทั่วถึงค่ะแต่ปัจจุบันนะคะทาง King Service มีนวัตกรรมที่เรียกว่า King Foam Sleeve ซึ่งเป็นการนำ King Foam อัดผ่านท่อสลีฟค่ะทำให้เคมีไปทั่วถึงปกคลุมที่พื้นที่ใต้บ้านแทรกซ้อนได้อย่างทุกซอกทุกมุมจะเห็นนะคะว่า King Foam Sleeve สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการจัดการปลวกและการป้องกันปัญหาปลวกได้ค่ะ